บัดนี้วันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่ 87 ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์ พริษฐ์สิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 2. บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. 3. บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 4. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5. บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
6. บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา 7. พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ 8. ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหีติ 9. สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ 10. รัตนสูตร ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาริเคสัพเพวะภูตาสุมาณาภวันตุอโทปิสกจสุนันตุภาสิตังตาสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกโรธามาโนสิยาปชายาทิวาจารัตโตจาหารันติเยภริงตัสมาหิเนรคถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตังอิทวะหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปานีตัง นะโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปานีตังยถาชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตาลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพรานิอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิ เตปฏิปัตตาอมตังวิไคหารัฏฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยาทินทาคิโรปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวเตพิอสัมปกัมปิโยตัทุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยริยสัจจานิเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปานีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวยันติ คัมภีระปัญเญนะ สุเทสิตานิ กิญจาปิ เต โหติ ภุสัปปะมัตตา นะ เต ภะวัง อัฏฐะมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สหวัสสะทัสสะนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชหิตา ภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตัง วาปิยทิฏฐิ กิญจิ จตุหะปาเยหิ จะ วิปปมุตโต จะ จาภิทานาเน ภโพ กาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ กิญจาปิ โส กัมมัง กะโรติ ปาปะกัง กาเยนะ วาจายุทธาเจตสาวา อัพภโพ โสตัสสะ ปฏิจฉทายะ อัพภตาติถปทัสสะวุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะนะปะคุมเพ ยะถา ภุสิตะเค คิมหานมาเส ปะฐะมัสมิง คิมเห ตะทูปะมัง ธัมมะวะรัง อเทสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะราหะโร อนุตตโร ธัมมะวะรัง อเทสะยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเก ภวัสมิง เต ขีณาบีชา อวิรุฬหิชันทา นิพพันติ ธีรา ยถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวา อันตริกเข ตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามา สุวัตถิ โหตุ ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวา อันตริกเข ตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามา สุวัตถิ โหตุ ยานิทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวา อันตริกเข ตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามา สุวัตถิ โหตุ 11 อาตานาติยปริตร บทย่อ สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัจจิโต สัพพะเวรมติกันโต นิพพุตโต จตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง 12 อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนาตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามนะเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ โสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัสสติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามนะเนนะโสเกหิปาริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ คานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามนะเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ชิวหาทิตาราสาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามนะเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ กายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อาทิตังชาติยาชรามนะเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัพพโสอาทิตโตยัมปิทัง มโนสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามนะเนนะโสเกหิปาริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโก จักขุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ฆานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติฆานวิญญาเนปินิพพินทติฆานาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังฆานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติรเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัสมิงปิ นิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโพธเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตัง ธัมมมาจริยังกตังการานิยังนาปรังอิทธตายาติปาชานาติติอิทัมโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจาปานาเวยากรณสมิงปัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายาอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ13 อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตระโคภควาปิ ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานายิทังรูปังอาพาทายาสังวัตยะระเพทาจารูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยาสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายาสังวัตตินะจาราปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสา นายิทังเวทนาอาพาทายาสังวัตยะละเพทาจาเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติ ยัสมาจโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายาสังวัตตินาจาราปติเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาตหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานายิทังสัญญาอาพาทายาสังวัตยะละเพทาจาสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติ ยาสมาจโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายาสังวัตตินาจาราปติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนายิทังสังขาราอาพาทายาสังวัตยุงละเพทาจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุ Evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saṅkhārā aniccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā saññā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbe saṅkhārā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ.
Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā, sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyapi nibbindati, saññāyapi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti.